เป๊ก-จิน-ต๊อดโพสต์จอดำ เสียใจพูดไม่ออก แห่ถาม ร่วมแสดงความเสียใจ พร้อมกันโพสต์ในเวลาเดียวกัน เมื่อช่วงดึกจะเข้าสู่เช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ทางเป๊กสัญชัย จินธรรมวัฒนะ และต๊อดปิติ โดยเป๊กโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าเสียใจมากครับ และอีโมจิร้องไห้หนัก ขณะที่จินก็โพสต์ขึ้นจอดำ พร้อมแคปชั่นว่าพูดไม่ออกเสียใจมากๆครับ ทางด้านต๊อดก็โพสต์หัวใจสีเทาดำ พร้อมจุดไข่ปลาสามจุด พร้อมแคปชั่นว่าพูดไม่ออก ขณะที่แอนดรูโคนิน นักแสดงหนุ่มเข้าไปคอมเมนต์ในทั้งสามโพสต์ว่าเสียใจด้วยนะครับพี่ โดยยังมีคนบันเทิงเข้าไปร่วมแสดงความเสียใจ พร้อมทางชาวเน็ต ขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสดค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ